Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ช่อง YouTube ตี๋กฤต บางมดนะครับ วันนี้เอาเหรียญพลาสติกรุ่น 2 หลวงพ่อโอภาสีปี 2498 มาให้ชมกันครับ เหรียญรุ่น 2 จะมีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ เหรียญนี้เป็นพิมพ์ใหญ่ ข้างหลังมันจะเป็นเสมาแบบนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไฟนิดนึง ไฟสว่างไปหน่อย จะดูไม่ค่อยชัด ครับ เหรียญรุ่น 2 พิมพ์ใหญ่จะหนา พิมพ์เล็กจะบาง ข้างหลังเป็นเสมาเหมือนกัน เหรียญมันจะเล็กกว่ากันก็เยอะ เทียบให้ดูครับ แต่วิธีพิจารณาก็คล้ายๆเหรียญรุ่นแรกครับ เนื้อพลาสติกมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันครับ เสียงเหมือนกันครับ ลองฟังเสียงดู เสียงมันจะเหมือนแก้วครับ เหรียญรุ่น 2 เท่าที่รู้มายังไม่เคยเจอเก๊ครับ เหรียญรุ่น 2 จะมีสีชมพู สีเหลือง สีฟ้า และสีขาวงาช้าง สีขาวแบบเหมือนขาวกระดาษ รู้สึกว่ายังไม่เคยเจอครับ เท่าที่เล่นมาเจอมีประมาณ 3 สี 4 สีนี้เองครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ประมาณนี้ครับ ฝากติดตามช่อง YouTube ตี๋กฤต บางมดด้วยนะครับ ขอบคุณครับ